ความพอใจอย่างต่างๆหลายคนที่แก้ปัญหาโดยการ เห็นความสำคัญของ ตัณหาเล็กๆน้อยๆเออ เห็นเห็นความสำคัญมากยิ่งกว่าไฟที่ไหม้หัวเจ้าของเอง เห็นความสำคัญยิ่งกว่าการได้เกิดมาพบพุทธศาสนาเห็นความสำคัญยิ่งกว่าการได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนาแล้วซ้ำเด้ปัญหาของโลกเออโอ้ยลูกเป็นนั่นลูกเป็นนี่ ปั๊บไปโลด นี่เห็นบ่ล่ะ โหมันยากกระดอเด้สิว่าจะเกิดมาพบพ่อแล้วเนาะแต่ยังให้ความสำคัญกับ ชีวิตตัวเองผ่านมาหลายๆแล้วก็บ่เห็นว่าสิแก้อีหยังได้ดอก มีแต่เพิ่มบ่แม่นแก้ มีแต่เอาเข้าเอามาแบกไว้แบก ไฟไหม้บนหัว ตามตัวล่ามไปด้วยโทสะ ความร้อนเต็มตัวอีกเต็มหัวใจ ครอบคลุมไปด้วยความหลง เห็นความสำคัญของ ตัณหาทางโลกคือเรื่องเล็กๆน้อยๆเออ บางคนก็โอ้ย ผมบ่จะออกไปจัดการบ่ได้ก็จัดการแต่มื้อ ตั้งแต่มื้อมันเกิดพุ่นล่ะ ก็บ่เห็นว่าสิจัดการหยังได้ จังซั่นแล้วก็สิให้เหตุผลให้ค่า ทางกิเลสตัณหาเล็กๆน้อยๆนั่นล่ะอุ้ยดูสำคัญเลยยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าไฟที่ไหม้บนหัวอีกเด้ บ่ธรรมดาเด้แนวหมู่นี้นั่นแหละคือคือถูกความหลงครอบงำเอาไว้ พวกนี้ <coughs> จัดการมาแต่หนุ่มล่ะ จนเฒ่าจนแก่แล้วก็บ่เห็นว่าสิจัดการหยังได้ เออ แล้ว ทางที่ดีที่สุดคือบ่เอานิพพานให้ให้ลูก ให้หลานโลดแต่อยากจัดการให้มันแล้วจริงๆแต่ต้องบอกว่าปัญหา ของโลกตัณหานี่ หาที่หาต้นก็บ่ได้หาปลายก็บ่มีแต่ว่ายังจะกลับเข้าไปเพิ่มปัตัน เพิ่มปัญหาแล้วก็เพิ่มตัณหาแล้วก็เพิ่มอุปทานเพิ่มภพเพิ่มชาติเข้ามาให้ตัวของอีกเด้ ที่ฟังๆเบิ่งนั่นคือจังว่าอยากไปขอสึกจังซี่ โอ้ลูกผมรับเหมา ผมสิไปเบิ่งดูแลงาน ดูแลจังได๋มันก็บ่จบดอก <laughs> เออ งานในโลกนี่บ่แม่นว่าบ่มีเฮาผู้อื่นเขาก็เฮ็ดเป็นคือกันนั่นแหละ นะ บางคนก็แค่ปัญหาน้อยๆจังซี่โอ้ยเห็นเป็นสำคัญยิ่งใหญ่ เอ่อยิ่งกว่าเพศสมณะแห่งตนอีกโอ้ย ฟังแล้วก็สลดใจนะ มันปัญหาขนาดนั้นบ่นะเออนั่นแล้วมันบ่ปล่อยวางอีหยังเลยตัวนั้นนะ เนาะมันบ่ปล่อยมันบ่วางเลยเด่นมันเห็นเป็นของสำคัญยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าภพยิ่งกว่าชาติยิ่งกว่าการสิไปเกิดใหม่อีกป๊าดโธ่